สวัสดีค่ะคลิปนี้ชวนมือใหม่หัดทําเบเกอรี่และผู้ที่สนใจมาหัดทําวุ้นฝอยทองซึ่งถือว่าง่ายมากและมีวัตถุดิบเพียง5อย่างเท่านั้นเราไปเตรียมวัตถุดิบและลงมือทําพร้อมๆกันเลยนะคะวัตถุดิบหลักในการทําวุ้นฝอยทองได้แก่ ผงวุ้นตาโทรศัพท์2ช้อนชาน้ำเปล่า750กรัมน้ำตาลทราย80กรัมกลิ่นมะลิ1ช้อนชาและฝอยทองตามความชอบ คลิปนี้นะคะยังคงเน้นในเรื่องของการต้มผงวุ้นนะคะผงวุ้นนะคะทำมาจากสาหร่ายทะเลผงวุ้นนี้จะละลายได้ดีก็ต่อเมื่อน้ําเดือดและสังเกตว่าเม็ดวุ้นหรือผงวุ้นนะคะจะต้องละลายได้มากที่สุด เรียบร้อยออกมาแล้วนะคะสำหรับวุ้นฝอยทองใช้วิธีการสัมผัสผิวนะคะถ้ามีความรู้สึกว่าตึงๆก็สามารถนำออกมาแกะได้เลยเดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมๆกันเลยนะคะ จากการสังเกตนะคะอย่าเพิ่งเห็นว่าตัวใสๆนั้นเป็นการคลายน้ำนะคะวุ้นคลายน้ำคือปัญหาที่พบเจอกันบ่อยๆจะมีลักษณะมีน้ำเยิ้มซึมออกมาเมื่อทำเสร็จแล้วขณะที่ตั้งอุณหภูมิห้องจะทำให้ดูไม่น่ากินสาเหตุของวุ้นคลายน้ำนะคะก็เกิดจากการต้มวุ้นที่ไม่สุกนะคะจะเห็นเป็นเม็ดหรือการละลายที่ไม่ดีพอ วุ้นฝอยทองนะคะนำไปเป็นของขวัญของฝากและของทำบุญหากชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ